สวัสดีครับมาพบพ้อกับมูลมีพาแซ่บ Channel ดูว่าอย่างหน่อยบ่ว่าต้องช่องเพจช่อง YouTube ผู้เก่าเพียงเนาะขอบคุณอย่างสูงด้วยพี่น้องเสียสละเวลาเวลาเข้ามาติดตามรับชมขอบคุณอย่างสูงที่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe นำจากคนเมืองนอกของหน้าสั่งส่งน้อยๆอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านช่วงนี้ยังลอยข้อกลางทะเลอยู่พี่น้องได้แต่พ่อแม่พี่น้องจะเมตตาและสงสารเข้ามาติดตามรับชมคลิปใหม่มากด อันไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งยามอย่างหน่อยปล่อยคลิปไปพี่น้องจะบ่ได้พลาดแต่ละคลิปคลิป บ่ว่าพี่น้องฟังไทยหรือว่าฟังไสหรือว่าพี่น้องไปขายได้งานอยู่ต่างแดนมีอย่างน้อยมาถ่ายอยู่ในสวนพี่น้องบักทั่วเป็นย่อยอยู่ <laughs> บางหันนี่ อย่างน้อยเก็บก่อนพี่น้องสั้นอย่างน้อยก็ถ่ายคลิปก่อนนะเพียงน้อยจังอันเก็บพี่น้อง เก็บเอาบางหันคู่หนึ่งพี่น้องเพิ่นเป็นใหม่พี่น้องมาพี่น้องมื้ออย่างน้อยได้เมนูเด็ดๆจ้า แกงเผ็ดไก่จ้า แกงเผ็ดไก่ใส่มะเขือพวงพี่น้องกับข้าวสวยแซ่บๆน้ำกันมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาลงมือกันพี่น้องมามื้อนี้อากาศดีพี่น้องมื้อคืนฝนฝนตกเต็มหัวค่ำพี่น้อง ฝนตกเต็มหัวค่ำกะมื้อนี้ก็เป็นยังเป็นเสาๆเป็นนัวๆอยู่พี่น้อง มั่วๆอยู่ เดี๋ยวเพิ่นสิตกอีกบ่ตกกับมีลมไปนำพี่น้องเนาะมีลมกระโชกนิดๆอยู่ตอนนี้ ตกบ่แห้งพี่น้องตกบ่โดน เพิ่นตกบ่โดนตกอยู่แต่ตกบ่โดนพี่น้องคันตกโดนก็สิไคอยู่มาพี่น้องมา ก็สิเฮ็ด แล้ว เย็นก่อนซ้ำ อืม จ้าพี่น้อง ให้กินเองกับของต้องเฮ็ดเข้มข้นบ่ต้องมันดวงน้ำ บรรยากาศดีพี่น้อง น่านอนเว้น หลังจากเพิ่นฮ้อนมาเก็บหมูพี่น้อง ทุ่มหนึ่งเพิ่นฝนถืดลงมา ข้างหนังพี่น้องบักถั่ว อย่างหน่อยเริ่มข้ามพี่น้องทั้งอย่างหน่อยถ่ายคลิปก่อน เก็บเอามื้อเช้านี่คู่หนึ่งเป็นย่อยอยู่ แซ่บพี่น้องนัวด้วยน้ำปลาร้า พี่น้องสิว่า ผู้ใดพาจะเฮ็ดอย่างหน่อย แกงเผ็ดใส่น้ำปลาแดก อย่างหน่อยเดี๋ยวพาเฮ็ดพี่น้อง ทุกอย่างต้องแซ่บด้วยน้ำปลาร้า มีทั้ง น่องไก่ไปทั้งเข่าไก่พี่น้อง เข้ากันครับ ใส่ข้าวสวยแบบพี่น้องบ้าบรรยากาศมัน เราดีจิกดีครับ บรรยากาศครึ้ม ลมพัดเย็น โชยโชย น่องไก่พี่น้อง สุดยอด ซื้อเขาเจ้ากินบ่เข้มข้นพี่น้องบ่แซ่บ ใส่มะเขือขาวใส่ สี่หน่วยพี่น้อง อันเป็นข้าวไก่พี่น้อง อร่อยล้ำอร่อยแต๊ะ ลูกน้องแดนเขามากวน นั่งลงเดี๋ยวเขามาเบิ่ง ลูกน้องเขามากวนพี่น้อง น้ำบ่หลายพี่น้อง แซ่บแบบไม่คุยกับใครเลย นี่ก็ยังพี่น้อง อร่อยแท้ๆ เอาเป็นมาเหมือนอย่างเราพาพี่น้องมากินแกงเผ็ดไข่ใส่มะเขือพวงแซ่บๆพี่น้องเนาะ กับข้าวสวยพี่น้องกับบรรยากาศอากาศเหมือนดีดีพี่น้องฝนตกเมื่อคืนทุ่มหนึ่งนี่ละพี่น้อง ตกบ่แห้งดอกคันเพิ่นตกหล่นใครอยู่เพิ่นตั้งแต่ฟ้าบ่ฮ้องโอ้ย ตกดีตกงามบ่พี่น้องลมก็บ่มีแต่เพิ่นตกบ่หล่นพี่น้องแต่กลางคืนมาเพิ่นก็มีเม็ดมีเม็ดมีเม็ดมาอยู่ใส่สังกะสีอยู่ เอาเป็นว่าคลิปนี้พี่น้องครับไม่เห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้แม่พี่น้องเนาะยามอย่างน้อยปล่อยคลิปไปพี่น้องจังบ่ได้พลาดเจอคลิปคลิปขอบคุณอย่างสูงเด้อพี่น้องที่มาติดตามรับชมให้แต่ละคลิปคลิปของมูลมีพาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อย ขอบคุณแรงใจทุกหมอคุบอลที่เขามาสนับสนุน ให้อย่างน้อยสู่ต่อเอาคลิปนี้อย่างน้อยลาก่อนเพียงแล้วอากาศเปลี่ยนแปลงขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บยังไม่เบียดเบียนนอนหลับเป็นเงินหมื่นนอนตื่นเงินแสนสวัสดีครับลูกน้องกวนพี่น้อง <laughs> ลูกน้องกวน